แผ่นดินไทย คือรากฐานแห่งชีวิต คือแหล่งผลิตอาหารที่หล่อเลี้ยงผู้คนมานับศตวรรษ และหัวใจของแผ่นดินนี้คือเกษตรกร ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง สภาเกษตรกรแห่งชาติ จึงได้กำหนดย่างก้าวสำคัญสู่อนาคตที่ยั่งยืน ผ่านแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง โดยแผนแม่บทฉบับนี้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักในการกำหนดทิศทาง มุ่งเน้นให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเอง ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง และเติบโตอย่างมั่นคง ด้วยการใช้ทรัพยากรอย่างมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันต่อความเสี่ยง และปรับตัวได้อย่างสมดุลในทุกสถานการณ์ การขับเคลื่อนแผนแม่บทนี้อาศัยสองฐานสำคัญ ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ฐานความรู้และฐานข้อมูล ที่จัดระเบียบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลเชิงกลยุทธ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฐานที่สอง ฐานคุณธรรม ที่มุ่งกระจายอำนาจอย่างเป็นธรรม ส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกร และสร้างความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ ทั้งสองฐานนี้ช่วยให้การพัฒนาเกษตรกรรมเป็นไปอย่างสมดุล แม่นยำ และยั่งยืน จากสองฐานที่มั่นคง เรามุ่งหน้าสู่สามทิศทาง หรือสามยุทธศาสตร์หลัก ทิศที่หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร เพิ่มศักยภาพและคุณภาพชีวิต ให้พวกเขายืนหยัดได้อย่างสง่างาม ทิศที่สอง พัฒนาเกษตรสีเขียว สร้างสมดุล ระหว่างผลผลิตกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ทิศที่สาม เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก เปลี่ยนจากผู้ผลิตสู่การเป็นผู้ประกอบการ นำสินค้าไทยคุณภาพไปสู่เวทีโลก และเพื่อให้สามทิศทางนี้เกิดขึ้นจริง แผนแม่บทได้กำหนดยุทธวิธีที่ชัดเจนลงในรายละเอียดผ่าน สิบเอ็ด ทาง และขยายผลสู่การปฏิบัติใน สามสิบสอง วิถี ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้การพัฒนาเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและทั่วถึง แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง คือเครื่องมือสำคัญในการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับเกษตรกรไทย เพื่อให้ภาคการเกษตรเติบโตอย่างยั่งยืน